และก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ วันนี้ Bike DIY จะพาทุกคนมาซ่อมรองเท้าปั่นจักรยานด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ของผมเป็นรองเท้าเสือหมอบนะ วันนี้หยุดปั่น1วัน เมื่อวานผมไป 41 กิโลเมตรนะครับ ก็สนุกดีนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่า มันมี 3 ฤดู มีทั้งฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนผสมนะครับ แต่ละวันนี่โอ้แทบไม่ทัน ปรับตัวแทบไม่ทันนะครับ วิธีง่ายของผมก็คือ กินน้ำขิงนะครับ น้ำขิงช่วยปรับอุณหภูมิพวกนี้ แล้วก็ช่วยฆ่าแบคทีเรียบางตัวที่ อาจก่อให้ เกิดเราไม่สบายได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาซ่อมรองเท้าด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือผมซื้อกาวตัวนี้มานานแล้วแหละนะครับ มันเป็นกาวที่เอาไว้ซ่อมรองเท้าแต่ผมใช้มา2ยี่ห้อแล้ว มันไม่ได้ผล แม้กระทั่งกาวตะปูก็ไม่อยู่นะครับทุกคน พอมาโดนน้ำโดนอะไรเราซักมันก็หลุดออก แต่ตัวเนี้ย เจ๋งมากนะครับ แล้วก็ติดแล้วก็เนี่ยผม ซ่อมรอบที่2แล้วว่ามันซ่อมจุดอื่นไม่ใช่ซ่อมจุดเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับ หน้าตาของรองเท้าคู่เก่งของผมนะนี่คู่ที่ น่าจะคู่ที่2มั้งคู่ที่3นี่ใส่คิดชิมาโน่นะครับอันนี้ก็น้ำหนักถือว่าหนักมากไหมก็ขนาดปานกลางนะยังไม่ใช่เบามากไม่ใช่พรีเมียมนะครับยี่ห้อของเชนนะครับ ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้เป็นพื้นคาร์บอนนะครับ พื้นคาร์บอน อันนี้ผมซื้อมือ2มาด้วยซ้ำนะครับ ก็มาซัก อันนี้วันนี้ผมมาซัก แล้ววันนี้มันเกิด กาวมันหลุดอีกแล้วนะครับ กาวตรงเนี่ยตีนตุ๊กแกเนี่ย อย่างถ้าใครไม่อยากให้มันหลุดก็เอาไปเย็บก็ได้เห็นไหมครับ เย็บเนี่ยนะครับ ไปเย็บนี่จะดีที่สุดนะครับ จะมั่นคงถาวรที่สุด แต่ถ้าใครอยากใช้งานด่วนประมาณว่าเฮ้ยมันหลุดตอนเย็นวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปปั่นใหม่อีก เราจะทิ้งไว้ข้ามคืนอย่างเงี้ยนะครับ แต่กาวตัวนี้แรงยึดมันดีจริงๆนะครับ ดีจริงๆ เนี่ย พอ เราติดเสร็จก็หนีบไปอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวกาวก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคน นี่กาวตัวนี้ อันนี้ผมซื้อที่ดูโฮมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดไม่แพงนะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย ไม่แน่ใจราคาเหมือนกันนะครับ ก็คุณสมบัติของเขาก็คือนะครับ ยี่ห้อD-Fixx นะครับ ลองหาดูนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ดูโฮมเขาก็มีสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกาวยี่ห้อใกล้เคียงก็ได้นะครับ แต่ผมใช้แล้วคือมันไม่หลุดง่าย แรงยึดติดมันสูงจริงๆ แต่ว่ามันมีเทคนิคการติดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราหลุดแล้วก็ติดกลับเลยนะ นี่บอกว่ามีความยืดตัวสูงติดแน่นทนทาน เหมาะสำหรับการยึดวัสดุต่างๆ เช่นยางสังเคราะห์ กระเบื้องยาง เครื่องหนัง กระดาษ ไม้ ผ้า พรมปูพื้น แล้วก็อื่นๆนะครับ ก็ ข้างหน้าเขาก็เป็นรูปแบบนี้เผื่อถ้าใครจะหาซื้อนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือตัวหลอดเขานะครับ ก็อันนี้กาวมันจะคล้ายๆกับเนื้อกาวมันคล้ายๆกาวปะจักรยานนะ อันนี้มันมีหลุดอยู่ มันเริ่มจะหลุดแล้วแหละอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็มี ไหนล่ะ ตรงนี้นะครับ นี่ จุดที่หลุดบ่อยก็คือตัวตีนตุ๊กแกนะครับ ทุกคน นี่ เวลาเราติด ตีนตุ๊กแกมันคือยังไง นะครับ เวลาติดเข้าไปแป๊บ นี่นะครับ มันประมาณนี้นะครับ ถ้าตีนตุ๊กแกหมดแล้วก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เอาแบบดีๆไปเลยนะครับ ถ้า มันยังไม่ได้เสียหายมากนะครับ ก็วิธีติดก็ง่ายๆครับผม เราทำความสะอาดพื้นก่อนนะครับ พื้นตรงนี้เป็นคราบกาวเก่าเห็นไหม เป็นคราบกาวเก่าเนี่ย ให้เราใช้คัตเตอร์นะครับ อย่างมันเป็นลื่นๆเงาๆแบบนี้นะครับ ลื่นๆเงาๆแบบนี้ ให้เราใช้คัตเตอร์ขูดนะครับ ทุกคน นี่เห็นไหม กาวคือกาวจากโรงงานเขาเนี่ยมันจะน้อยมากนะ เป็นกาวน้อยมาก แล้วซีลผ่านความร้อนนะครับ เป็นกาวที่ซีลผ่านความร้อนนะทุกคน มันไม่ใช่แปะเข้าไปเฉยๆนะครับ กาวจากโรงงานเขา เนี่ยเราพยายามขูดคราบกาวเก่าออกให้หมด ให้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็น คราบขึ้นมานะครับ คราบขาวๆขึ้นมา เพื่อที่จะให้กาวใหม่ที่จะเข้าไปมันมีแรงยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือเนี่ย ก็คือสร้างบริเวณยึดติดชิ้นงานให้เขานะครับ นี่คือคราบกาวเก่าครับ อันนี้คือคราบกาวเก่านะครับ เราทำความสะอาดนะครับ ยิ่งเอาคราบกาวเก่าออกได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีครับทุกคน ยิ่งดี โอเคนะครับ ทำความสะอาด ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมทำฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทำทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค หลังจากที่เรา ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน ก็ วิธีการง่ายๆก็คือต้องเตรียมคลิปหนีบไว้นะครับ นี่คลิปหนีบเอาที่สปริงดีๆเลยนะครับ 2 อันนะครับ เอาไว้หนีบกาวให้มันติดอันเนี้ยนะครับ ติดตีนตุ๊กแกเนี่ยดีๆเลยนะครับ ก็เปิดกาวออกมา พอเปิดกาวออกมาเสร็จนะครับ ก็เราทาเข้ากับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเนื้อกาว ผมจะไม่เน้นทาไปที่ขอบนะครับ เพราะว่ากาวที่เราทาเนี่ย จากข้างในมันจะวิ่งออกข้างนอกนะครับนะ ถ้าเรา ทาเต็มแผ่นเนี่ย กาวเนี่ยมันจะ หลุดออกมานอกขอบนะครับ แล้วมันก็จะเยิ้มไปทั่วนะครับทำให้มันสกปรกชิ้นงานด้วยนะครับ ขณะนี้ก็ยังไหลนะครับเนี่ย แล้วก็รีดนะครับ รีดไปทางด้านเดียวนะครับ รีดเหมือนกับเราติดฟิล์มติดกระดาษอะไรสักอย่างนะครับ นี่เห็นไหม จากนั้นนะครับให้เราใช้นะครับ ใช้คลิปเนี่ยหนีบนะครับ นี่ ปึ๊บ ครับ หนีบบริเวณที่เราติดนะครับ สองตัวเลย นี่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงนะ มาดูช่วงประมาณเที่ยงเนี่ยเป็นยังไง ครับ แน่นดีนะทุกคนเห็นไหม ติดเป๊กนะครับ แน่นนะนี่เริ่มแน่นแล้วนะครับ นี่ผมไม่ติดสุดนะ ติดประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บอีกนิดนึงก็คือเอากาวเนี่ยนะครับ ไล่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเก็บหัวมัน โอเคประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้เราทำเป็นเนื้อกาวปิดหัวมันไว้ แต่ส่วนที่ผมติดเนี่ยจะสังเกตคราบกาวเห็นไหม ผมติดตั้งแต่นี่ยาวมาถึงนี่นะครับ นี่ก็หนีบต่อ ก็ถ้าจะให้ดีก็ทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับ1คืนก็สามารถเอาไปปั่นได้แล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่ตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับ นี่ติดไปนะ นี่ผมติดเต็มหน้า ติดเต็มหน้าเนี่ยมันก็จะเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับเห็นไหม อันนี้ติดครั้งแรกไงทาเต็มเลยก็ กาวล้นออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้ครับ หนีไปเหมือนเดิม ปึ๊บ โอเคครับทุกคนก็ ลอง จัดหาซื้อกันดูนะกาว D-Fixx D-Fixx ครับ ดีจริงๆ โอเคก็เอาวิธีการ ซ่อมรองเท้าด้วยตัวเองนะครับง่ายๆครับ ถ้าใครอยากให้ทนจริงๆก็เย็บเลยเย็บเลยนะครับ เย็บให้มันติด ตีนตุ๊กแกไปเลยนะครับ โอเคครับวันนี้เอาคลิปง่ายๆมาฝากลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ